อ้ายมักเจ้าแฮงอ้ายอยากได้มาแยงไกลๆแม่ของอ้ายอยากได้ลูกไผ่ถ้าเป็นเจ้าเราคงถึกใจอีหลีอ้ายมักเจ้าเดอยากได้หยังอ้ายยอมทุกอย่างขอเป็นเจ้าคนเดียวเด้อนางมาเป็นแฟนกับอ้ายสลา
สำบายดี สวัสดีจากอเมริกานะคะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปปลาว แล้วก็ เอฟ ซี ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงนะคะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้ นั่นก็คือเพลงอ้ายมักเจ้าแฮงนั่นเองค่ะ ซึ่ง เอฟ ซี ใหม่ของเมย์นะคะ ช่องนี้เลยนะคะ บี โฟร์ เอ็น เค Melody เป็นคนขอมานั่นเองค่ะ เพลงนี้นะคะก็ร้องโดยน้อง BeemZ นะคะ หรือว่าน้อง BeemZ นั่นเองค่ะ featuring กับ Surika HD นะคะ เมย์พูดชื่อผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงใหม่เลยนะคะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปังปุริเย่นะคะ ขอให้ทะลุร้อยล้านวิวเลยนั่นเองค่ะ เพลงนะคะจะสนุกแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามน้องๆนะคะ ก็กดเลยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะทำคลิปดีๆออกมาทำผลงานดีๆออกมานั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์นะคะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอยติดตามผลงานของเมย์นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ เมย์พูดอะไรผิดไปนะคะ เมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงเมย์ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ เพลิดเพลินแล้วก็สนุกไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ นี่ มาก็รดน้ำเลยนะคะ สาวลาวเนี่ยน่ารักจริงๆเลยค่ะ มาแล้วค่ะ
อ้ายมักเจ้าแฮงอ้ายอยากได้มาแยงไกลๆแม่ของอ้ายอยากได้ลูกไผ่ถ้าเป็นเจ้าเราคงถึกใจอีหลีอ้ายมักเจ้าเดอยากได้หยังอ้ายยอมทุกอย่างขอเป็นเจ้าคนเดียวเด้อนางมาเป็นแฟนกับอ้ายสลา อ้ายมักเจ้าเดและแม่แก้มแดงแดงเวลาเจ้ายิ้มมันสั่งมาเป็นตาแพงอยากได้เจ้ามาเกี่ยวเขาจะอีแม่เดี๋ยวอ้ายนี่จะต้มไก่กินแลง เพื่อนน้องอยู่ใส่คุ้มเหนือหรือคุ้มใต้เพียงได้เห็นหน้าคิดฮอดแต่แก้มแดงอยากจะหอมแก้มเจ้าจะคังคงมีแหงอ้ายคงมีแหงอ้ายมักเจ้าแฮงอ้ายอยากได้มาแยงไกลๆแม่ของอ้ายอยากได้ลูกไผ่ถ้าเป็นเจ้าเราคงถึกใจอีหลีอ้ายมักเจ้าเดอยากได้หยังอ้ายยอมทุกอย่างขอเป็นเจ้าคนเดียวเด้อนางมาเป็นแฟนกับอ้ายสลา อ้ายมักเจ้าแฮงอ้ายอยากได้มาแยงไกลๆ
น่ารักเชียวค่ะ
แม่ของอ้ายอยากได้ลูกไผ่ถ้าเป็นเจ้าเราคงถึกใจอีหลีอ้ายมักเจ้าเดอยากได้หยังอ้ายยอมทุกอย่างขอเป็นเจ้าคนเดียวเด้อนางมาเป็นแฟนกับอ้ายสลา ลาคำแพง
ซอยซอยละพี่น้องละฟังซอย และตอนนี้อ้ายมักผู้สาวส่ำน้อยลาวเป็นผู้หญิงนั้นที่เป็นตาแพง ใจข้อยตอนนี้นั้นอยากได้ลาวแฮงไอ้บ่าวบ้านซอบ่เคยคือสิหลอกไผมีแต่เจ้าคนเดียวแล้วสิบ่ปันให้ไผเงินในกระเป๋าของอ้ายก็บ่หลาย แต่มูลมั่งอ้ายก็พร้อมที่จะขาย ถ้าได้เจ้ามาเป็นเมียอ้ายว่าคงดีต่อใจ ขนาดเจ้าหญิงยังคู่กับเจ้าชาย เข้าในนาของอ้ายมีบักหลาย ถ้าได้เจ้ามาสเกี่ยวอ้ายว่าคงดีแท้ใด มาคมกับอ้ายสันน้อง ถ้าเจ้าตกลงก็พร้อมจะจัดงานดอง แต่งงานกันราคางัวสันลอง เจ้าต้องอยู่กับอ้ายเป็นตายายนิรันดรอ้ายมักเจ้าแฮงอ้ายอยากได้มาแยงไกลๆแม่ของอ้ายอยากได้ลูกไผถ้าเป็นเจ้าเราคงถึกใจอีหลีอ้ายมักเจ้าเดอยากได้หยังอ้ายยอมทุกอย่าง ขอเป็นเจ้าคนเดียวเด้อนาง มาเป็นแฟนกับอ้ายสันลา อ้ายมักเจ้าแฮงอ้ายอยากได้มาแยงไกลๆแม่ของอ้ายอยากได้ลูกไผถ้าเป็นเจ้าเราคงถึกใจอีหลีอ้ายมักเจ้าเดอยากได้หยังอ้ายยอมทุกอย่าง ขอเป็นเจ้าคนเดียวเดินนาง มาเป็นแฟนกับอ้ายสันลา
จุกรู ผู้หญิงก็ขยันมากๆเลยนะคะเนี่ย ก็รดน้ำไปนะคะ คนขยันแบบนี้เขาก็อยากได้มาเป็นลูกสะใภ้นั่นเองค่ะ นี่นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงอ้ายมักเจ้าแฮงนั่นเองค่ะ เพลงนี้นะคะก็สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ทั้งร้องทั้งแรปนะคะ เสียงดีมากๆเลยค่ะ จังหวะก็โดนโดนเลยนะคะ เพราะๆเลยค่ะ นางเอกสาวลาวเนี่ยก็สวยน่ารักมากๆนะคะ ยิ้มทีนึงใจละลายเลยนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เพลงนี้นะคะก็ขอให้ปังปังปุริเย่เลยนะคะ ทะลุร้อยล้านวิวเลยนั่นเองค่ะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงลาวนะคะ ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการจีบจีบกันอยากได้มาเป็นลูกสะใภ้ของแม่นั่นเองค่ะ คนขยันมากๆแบบนี้นะคะ ใครๆก็อยากได้มาเป็นลูกสะใภ้นั่นเองค่ะ รับรองว่าถ้าแม่เห็นนะคะ แม่ต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ ทั้งน่ารักทั้งสวยแล้วก็เก่งขยันด้วยนะคะ แบบนี้นะคะเป็นลูกสะใภ้ที่ดีแน่นอนนั่นเองค่ะ ยังไม่ได้กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ กดเลยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามผลงานของน้องๆนะคะ แล้วก็จะให้น้องๆเนี่ยทำผลงานใหม่ๆออกมานั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์นะคะ แล้วก็เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่เลยค่ะ ที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอยติดตามผลงานของเมย์นะคะ ถ้าวันนี้เมย์พูดอะไรผิดไปนะคะ เมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยค่ะ เมย์ก็จะทยอย reaction ให้นะคะ วันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ bye bye โชคดี
อ้ายมักเจ้าแฮงอ้ายอยากได้มาแยงไกลๆแม่ของอ้ายอยากได้ลูกไผถ้าเป็นเจ้าเราคงถึกใจอีหลีอ้ายมักเจ้าเดอยากได้หยังอ้ายยอม